เลขที่บ้าน ผลรวมไม่ดี มีวิธีแก้ดังนี้ครับ วิธีแก้เคล็ดดังนี้ครับ สมมุติว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ดหกสอง แล้วก็สองบวกเก้าบวกเจ็ดบวกหกบวกสอง รวมแล้วได้ยี่สิบหก รวมแล้วได้ยี่สิบหก แล้วบวกกันอีกทีก็ได้แปด แต่ที่เราไม่ได้อยากได้เลขแปด เราอยากได้เลขหกนะครับ เราก็ เอาทองคำเปลว นะครับเอาทองคำเปลว มาหนึ่งแผ่น มาติดที่เลขสอง โดยการที่ เอาด้านแหลม มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเอาด้านแหลมเนี่ย ชี้ขึ้นด้านบนนะครับก็จะกลายเป็นรูปข้าวหลามตัด เพื่อลดพลังอำนาจของเลขสองไม่ให้ส่งพลังออกมานะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะเหลือแต่เลขหก เลขเดียวที่เราชอบนี่ครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเลขหกก็จะส่งพลังได้เต็มที่ โดยที่ไม่มีเลขสองนั้น ขวางพลังของเลขหกอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิริมงคล เพิ่มแสงไฟบริเวณป้ายเลขที่บ้าน ตามความเชื่อเนี่ยแหละ เมื่อเราไปเพิ่มแสงสว่าง ให้กับเลขที่บ้านของเราเนี่ยครับจะทำให้ และปัญหาและอุปสรรค ถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี ได้รับการแก้ไข วิธีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ แล้วเจอปัญหา ปัญหาเจอปัญหาใหญ่ๆที่เราแก้ไขไม่ได้หาทางออกไม่เจอ ก็นิยม แก้เคล็ด ด้วยการแซงแก้เพิ่มแสงสว่าง ที่เลขที่บ้าน ปัญหานั้นก็จะคลี่คลายได้หรือใครก็ตามครับ ที่มีปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ๆ ที่มันหนักมากแก้ไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ อาจจะไม่ได้ประกอบธุรกิจ เป็นปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัว ก็สามารถจะทดลองปัญหานี้ได้ครับเพิ่มแสงไฟ เพิ่มแสงไฟส่องป้ายเลขที่บ้านของเรา ปัญหาที่เรามีเป็นความสบายใจของเรานะครับนะในเมื่อใจเราสบายแล้ว ทุกอย่าง ก็จะดีขึ้นนะครับ สามเพิ่มตัวเลขให้กับเลขที่บ้าน วิธีนี้นะครับ เราอาจจะใช้เป็นตัวเลขพลาสติกเป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้ครับ แปะ ให้เราเลือกตัวเลข ให้มันเล็กกว่าตัวเลขจริง เอามาติดไว้ข้างหน้า